คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางค่าย Great Wall Motor ได้เผยโฉมรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ ซึ่งมาในนามที่ชื่อรุ่นว่า Ora Punk Cat โดยการดีไซน์ของตัวรถนั้นทั้งภายนอกภายในจะเป็นการดีไซน์แบบย้อนยุค ซึ่งตัวรถจะมีความคล้ายคลึงกับ Volkswagen Beetle ด้วยตัวถังเป็นแบบ สี่ ประตู เส้นสายที่โค้งมน ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบทรงกลม และในด้านมิติตัวถังนั้นคาดว่าจะมีขนาดใหญ่กว่า Ora Good Cat ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะมาพร้อมกับวัสดุโครเมียม ผสมด้วยหนังสีครีม ช่องแอร์เป็นแบบทรงกลม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สไตล์คลาสสิก และมาพร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องรายละเอียดและสเปคนั้นยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใด ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันทีนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของทางค่าย Great Wall Motor นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ทั้งภายในและภายนอกเห็นแล้วโดดเด่นสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากได้มาจำหน่ายในบ้านเรานั้นก็อาจจะเป็นข่าวดีได้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Ora Punk Cat ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ